ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ 11 กรกฎาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์วันนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ เดินทางได้โชคได้ลาภนะคะ หลายๆคนเดินทางเรื่องการเงิน เดินทางเรื่องความรักนะคะ แล้วเดินทางนะคะ มีโอกาสได้ไปติดต่อสถานที่ราชการทหารตำรวจนะคะ หรือหลายคนมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณหรือพญานาค หรือกษัตริย์นักรบรัชกาลที่ 5 สมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ ช่วงนี้คุณกำลังเร่งหาเงินนะคะกำลังสร้างรายได้ ยิ่งขยันยิ่งได้เงินเยอะนะคะ ช่วงนี้กำลังหารายได้พิเศษนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องความรักนะคะ ใครที่รอความรักอยู่มีโอกาสจะได้รับข่าวดีนะคะ หลายๆคนจะเดินทางไปหาคนรัก หลายๆคนมีเกณฑ์เดินทางนะคะ ไปทำงานนะคะ ใครที่ไปสอบราชการนะคะ ติดต่อสถานที่ราชการสอบราชการมีโอกาสสอบติดมีโอกาสสำเร็จค่อนข้างสูงนะคะ คุณจะได้รับข่าวดี สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถ แล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ คือสีฟ้า สีเหลือง แล้วก็สีดำให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 181 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ